นู่นนู่นอามา
อ๋ออ๋อนั่นแขวนไว้ในบ้าน
ลมลมลมด้วย
อืม
ด้วย นี่นี่สบาย สบาย
เด็ก
สบาย
เนน
เนน
นี่กร
สบาย
นี่กรป่ะเนี่ยกรเป็นเนนป่ะ
ก็มีนัดกันเนี่ย
เออ นี่กร
ไม่มีนักลูกศิษย์จริงๆนะ
เออนี่ไงกรมาแล้วเนี่ยเป็นเนน
เนี่ยนี่ไง
อันนี้เด็กๆนักเรียน
เรียน
ทำบุญมหากร
นี่ว่าต้นไม้ นี่ นี่ นี่
อ่ะมานี้
เอาลาอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
อะไร
น้อง
หนม อะไร
นี่เดียว
ฮะ อะไรเนี่ย นม
ร่ม
นมเม็ด
เล็ก นี่ ปีโป้ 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 ขนม
นะ
แม่ แม่แม่ ปีโป้ เกก็
หืม อะไร
ปีโป้ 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 ปีโป้
วันไหน
อะไร
หมาเห่าน่ารักจังเลย ข้างบ้านนะ
แม่ แม่
ให้แม่เร็วไปเร็วรีบไปหลอก นี่ด้วยเหรอ
แม่
ได้แล้วค่ะ
แม่แม่แม่
อ่ะมารับ
ยาย
มารับ พนมมือไว้ มองหน้าอาจารย์ดีๆเคารพ ต้องทำความเคารพดีๆมองหน้าอาจารย์เนี่ยอยู่นิ่งๆด้วยยืนตัวตรงๆนี่ไม่ได้นี่ไม่เคารพต้องนิ่งๆพนมมือดีๆอ่า อ้าวไม่ได้ มองหน้าด้วยสิ นิ้วแตกไม่สวย ขอมอบย่ามวิเศษให้กับเด็กชายกรเด็กวัดป่ามณีกาญจน์รับของด้วย
ขอบคุณค่ะ
ดังๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เอาใหม่ดิค่ะเลยครับ มันเพี้ยนๆนะขอบคุณใหม่เลย เอาใหม่มันมาจากไหนค่ะแต่ทุกทุกวันมันครับนะวันนี้มาค่าได้ไงเอาใหม่ เฮ้ยมันเป็นเป็นข้าล่ะ เอองงอ่ะ นี่อาจารย์งงเลยนะเนี่ยก็ครับด้วยกันทั้งวันไปตลาดก็ครับเมื่อกี้ก็ครับแล้วตอนนี้มาคาใครสอนมาจากไหนเอาไหม อะไรเข้าสิงวะเนี่ย เป่าคาถาเอาไหม
ขอบคุณ ขอบคุณ ครับ
เออ
โอเค แล้วไปเอาคำมาจากไหนเนี่ย กราบสวยๆดิเดี๋ยวเป่าต้องเป่าคาถาด้วยเนี่ยไม่ได้ต้องเป่าคาถาด้วยโท ธัมโม สังโฆ สาธุพนมมือเป่าคาถาก่อน คุกเข่าไว้พนมมือเป่าคาถาก่อน โอม อืมเดี๋ยวอ่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เป่าคาถาไหมเอาไหมขอบคุณนะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ฮะเอาใหม่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณ ขอบคุณ
อะไรขอบคุณอะไรล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ถูกแล้วเอาใหม่คุกเข่าลงเป่าคาถาใหม่แล้ว
ขอบคุณ
อะไรเข้าสิง ขอบคุณครับผมอย่างนี้เนี่ยเอาใหม่
ครับผม
เอาใหม่
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พนมมือด้วย
ครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วไปเอามาจากไหนคาเนี่ยใครไปสอนนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เป็นตุ๊ดไปเลยนะเนี่ยโอ้ยใครไปสอน
ได้ยินว่าหนูพูดกันกับไม่อยู่ว่าแบบหนูพูดกันเองค่ะ
ไปเปลี่ยนไม่ได้นะเธอเป็นผู้ชายนะ โอ้ เดี๋ยวแม่ค้าหัวเราะกันทั่วตลาดเลยนะเนี่ย
อ่ะ